สวัสดีครับ มื้อนี้ ก็ มาพบกับ ฮ้อยท๊อปพาชมงัวเนาะ มื้อนี้บ่ได้พาชมงัว มื้อนี้ สิ โฆษณายาครับผม ยาที่ผมใช้แล้ว อั่น ที่เคยลงคลิปให้เบิ่งเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นยาสมุนไพรจากมหาลัยเพิ่น เพิ่นวิจัยออกมาครับ เป็นยา ยาส้มสูตรสีฟ้าตำนานร้อยปีเพิ่นว่า ยานี้ เป็น ยาตำนานโอสถของ หยังอั่น ของพราหมณ์หยังนั่นน่ะเพิ่นน่ะ ที่ถ่ายทอดไว้เป็นเวลา มากกว่าร้อยปีครับ ผสานเทคโนโลยีทางเภสัชกรรมครับผม เพื่อให้มีความเหมาะสม กับการ ใช้งานที่ผิวหนังพัฒนาโดย ด็อกเตอร์จุดจุดจุดนะครับเนาะและคณะเพิ่น มีส่วนประกอบของ ตำรับ วัตถุธาตุได้แก่ จุนสีครับผม แล้วก็ ดินประสิวเนาะครับเนาะ แล้วก็เกลือแกง และก็สารส้มครับผม ที่ว่าเพิ่นนั่นผสมสูตรสูตรของเพิ่นเนาะครับเนาะ เป็นเพื่อใช้ ในการพ่น พ่นหรือทาแผลภายนอก เพื่อรักษาแผลโรคลัมปีสกินครับผม ในงัว ซึ่งเป็นโรคที่มีความรุนแรงในขณะนี้ครับผม ทุกมื้อนี้เนาะครับเนาะโรคมันรุนแรง ตัวนี้ก็ วิธีใช้มันก็วิธีใช้มันก็ ข้อหนึ่งมันก็ก่อนใช้งานให้ผสมกับ น้ำสะอาด โดยใช้ยาหนึ่งขวดใส่ลงไป ขวดหนึ่งพันมิลลิลิตร หรือน้ำเปล่า ขวดขวดหนึ่งนี่เนาะครับเนาะขวดของมันนี่ ผสมกับน้ำ ขวดโค้กหนึ่งขวดนะครับผมประมาณนั้นเนาะครับเนาะ อันที่สอง นำยาที่ผสมแล้วพ่นหรือทาให้ทั่ว ที่แผล วันละสามครั้งเช้ากลางวันเย็น จนกว่าแผลจะหายโดยทั่วไปแผลจะเริ่มแห้งและตกสะเก็ดหลังจาก ใช้ไปประมาณสองถึงสี่วันเพิ่นว่า อันที่สามตะกอนที่เกิดขึ้นจะเป็นตะกอนธรรมชาติ เวลา อั่น เราบ่ได้เขย่ามันมันก็สิเป็น ตะกอนสีฟ้าครับยาตัวนี้ แล้วข้างเทิงเทิงมันสิเป็นสีขาวเนาะครับเนาะ แล้วก็ ผมเคยลองใช้มาแล้วก็ถือว่า โอเคครับผมถือว่าเห็นผลครับ เห็นผลดี เพราะว่า ทางอาจารย์เพิ่นวิจัยมา กับคณะ กับคณะ อั่น แพทย์แผนไทยแล้วก็ สาขา สัตวศาสตร์ คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยราชมงคล อีสานเนาะครับเนาะ ถือว่าดีครับยาตัวนี้ ผม เพิ่นก็เอามาแจกฟรีครับ บ่ได้คิดเงินแม้แต่บาทเดียวครับผม ตัวนี้ก็ ผมก็แค่อยากมาถ่ายให้เบิ่งซื่อซื่อเนาะครับเนาะว่าผมใช้ยาตัวใดหลายคนเพิ่นถามมาเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อครับเด้อ ฝากช่องผมแหน่เด้อ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ผมแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจถ่ายคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับ